สวัสดีนักเรียนชั้นม.4 นะครับ การอ่านจับใจความสำคัญนะครับ คือการอ่านเพื่อจับข้อความหรือข้อคิดความคิดสำคัญหลักของข้อความที่เป็นข้อความคุมข้อความอื่นนะครับตรงนี้นะครับ ที่เป็นข้อความคุมข้อความอื่นนะครับ ทีนี้ใจความสำคัญ ใจความสำคัญมันหมายถึงอะไร เรามาดูกันนะครับ ใจความสำคัญนะครับ หมายถึงใจความที่สำคัญและเด่นที่สุดในย่อหน้า เป็นแก่นของย่อหน้านะครับ แก่นนะครับ กับเด่นที่สุด เด่นที่สุด แก่นก็จะเป็นแก่นแท้ของเรื่อง ย่อหน้านั้น แก่นแท้ของโพลกราฟนั้นว่าเขามีความสำคัญและเด่นที่สุดนะครับ เนี่ยก็จะประมาณนั้นนะครับคำว่าแก่นก็คือเป็นสิ่งที่ เด่นนะครับ เป็นแก่นแท้นักเรียนคงเคยได้ยินนะครับ แก่นแท้ของเรื่องนะครับ ต่อไปนะครับ ใจความรองนะครับ ใจความรองนะครับ ใจความรองหรือพลความเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นประโยคขยายประโยคนะครับ ใจความสำคัญ เป็นใจความที่มาสนับสนุนนะครับ มาสนับสนุนใจความหลักนะครับมาขยายใจความหลักให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้คือพลความนะครับ ต่อไปนะครับ การอ่านจับใจความสำคัญตำแหน่งของมันนะครับตำแหน่งของการอ่านจับใจความสำคัญนะครับตำแหน่งมันจะอยู่ยังไงอยู่ตรงไหนอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันนะครับ ตำแหน่งมันจะมีอยู่5ตำแหน่งนะครับ ตอนต้นของย่อหน้าต้นของย่อหน้านะครับ ก็คือมันจะอยู่ส่วนที่อยู่ต้นของย่อหน้านั้นๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ตอนกลางนะครับที่ครูเคยบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือตอนกลางแล้วก็ตอนท้าย แล้วก็ตอนต้นและท้าย หรือผู้อ่านสรุปเองขึ้นมาเองเพื่อให้เกิดองค์ความรู้ที่ สรุป ใจความสำคัญขึ้นมาเองนะครับ ก็คือตอนต้นนะครับ ต้นของย่อหน้าท่ามกลางนะครับ ช่วงท้ายแล้วก็มันจะอยู่ได้ทั้งต้นและท้ายพร้อมกันในย่อหน้านั้นๆนะครับ ว่ามันจะอยู่ต้นและท้ายอะไรประมาณนี้นะครับ มันสามารถอยู่ได้2ที่นะครับ มันสามารถอยู่ได้2ที่นะครับ แล้วมันก็มีอยู่ตำแหน่งของมันที่มักเกิดขึ้นนะครับ ที่มักเกิดขึ้นก็จะมีอยู่5ตำแหน่งนะครับด้วยกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเลยนะครับ เรามาดูเทคนิคตำแหน่งใจความสำคัญนะครับ เทคนิคการหาว่าเราจะหาได้ยังไงในการจับใจความสำคัญนั้นๆนะครับ เรามาดูที่5ตัดนักเรียน5ตัด 5 ตัดตัดอะไรบ้างนะครับ 1 2 3 4 5 เรามาดูกันซินะครับ ตัวอย่างที่1ตัดอันที่ 1 เลยนะครับ ตัดตัวอย่าง ตัดตัวอย่างได้แก่ เช่นคำว่าได้แก่ พวกได้แก่ ถ้ามันขึ้นต้นด้วยได้แก่ ตัดทิ้งไปนะครับ ตัดนะครับตัวอย่าง ต่อไปอันที่ 2 ตัดการคาดเดา เช่นคำว่าอาจจะเกือบอย่างเงี้ยตัดทิ้งนะครับ ตัดพวกนี้ ตัดทิ้งไป เพราะมันไม่ใช่ใจความสำคัญนะครับ ต่อไปนะครับ ตัดความหมาย คำนิยามคำว่าคืออะไรประมาณนี้ คืออะไรประมาณนี้ถ้ามันเกิดขึ้นมานักเรียนตัดทิ้งเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ตัดความคิดเห็น ตัดความรู้สึก ตัดความนึกคิด ความคิดเห็น ตัดความคิดเห็นก็คือสมมุติว่าเราเจอในข้อความนะครับมันจะเป็นการแสดงความคิดเห็น ตัดทิ้ง รู้สึก ความรู้สึกอะไรประมาณนี้ตัดทิ้งนะครับพอนึกคิดตัดทิ้งไปเลยนะครับ แล้วต่อไปนะครับ ตัดคำเชื่อมนะครับ ตัดคำเชื่อมนะครับคำว่าเพราะตัดทิ้งจะตัดทิ้งแต่ตัดทิ้งทำให้ สมมติว่าทำให้เกิดพายุอะไรประมาณนี้ตัดทิ้งนะครับ ยกเว้นคำว่าฉะนั้นนะครับ อาจเป็นถ้อยคำความสรุปคำว่าฉะนั้น ฉะนั้นมันจะเป็นคำสรุปสรุปก็คือใจความสำคัญของเขาที่เขาสรุปมาให้เรานะครับอันนี้คือข้อสังเกตในการ5ตัดนะครับ5ตัด 5ตัดตัดทิ้งได้เลยนะครับในการหาตำแหน่งใจความสำคัญนะครับ มันจะง่ายยิ่งขึ้นนะครับในการหา นะครับว่าตัดอะไรบ้างนะครับ ตัดอะไรบ้าง ตัดอะไรบ้างนะครับ ตัดได้เลยนะครับ ประมาณ 5 ตัดนะครับ 1 ตัดตัวอย่าง 2 ตัดการคาดเดา 3 ตัดความหมาย 4 ตัดความคิดเห็นความรู้สึก 5 ตัดคำเชื่อมนะครับ1 2 3 4 5 ครบนะครับ ต่อไปนะครับ ใช้หลัก 5 ตัดนะครับ คำว่าคือเห็นไหมครับมันมีคำว่าคือที่เราเห็นไปเมื่อกี้ตัดทิ้งชุบนะครับ ตัดทิ้งไปเลยนะครับ และนะครับตัดทิ้งนะครับ พวกนี้อันนี้ก็และอีกแล้วตัดทิ้งนะครับ เห็นไหมครับ สรุปแล้วนะครับ ประโยคนี้มันก็คือตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้ง ประโยคที่สำคัญนั่นก็คือนะครับ ประโยคที่สำคัญใจความสำคัญคือความสมบูรณ์ของชีวิตมาจากความเข้าใจชีวิตเป็นพื้นฐาน นี่คือ ใจความสำคัญมีแค่นี้นะครับ ตัดความหมายตั้งแต่คำว่าคือ ตัดคำเชื่อมและตัด และเวลาตัดให้ตัดทิ้งทั้งประโยคนะครับ ไม่ใช่ตัดเฉพาะคือก็คือตัดแต่คือไม่ใช่นะครับ ก็คือตัดทั้งลากยาวทั้งประโยค และก็คือและความสัมพันธ์เกื้อกูลระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติอะไรประมาณนี้ ตัดทิ้งให้หมดเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับการอ่านจับใจความสำคัญหลักในการอ่านกับจับใจความสำคัญก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็คุณครูก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับศึกษาได้ตามอัธยาศัยของนักเรียนเลยนะครับ โอเค สวัสดีครับ